สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Bike by K อีกแล้วนะครับ วันนี้ Bike by K ไม่ได้อยู่กับเจ้าตัว Forza นะ แต่อยู่กับท่อของเจ้าตัว Forza นั่นแหละนะครับ พอดีเมื่อคืนเพิ่งถอดนะครับ เพิ่งถอดแล้วก็ส่งต่อให้กับน้องคนนึงนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มเนาะพอดี มีเหตุจำเป็นนะครับ ที่จะต้องถอดท่อชุดนี้ออกไปนะ ก็ถ้าถามว่า มันจำเป็นขนาดไหนจริงแล้วมันก็ไม่ได้จำเป็นเรื่องของเงินเรื่องของแบบมีแม่บ้านไม่ปลื้มไม่ใช่อะไรแบบนั้นหรอกครับ แต่ว่า สาเหตุที่ถอดเลยนะ ไม่ใช่ว่าแบบท่อใบนี้ไม่ดี ไม่ใช่ว่าท่อใบนี้มันดังเกินไป ท่อใบนี้มันวิ่งไม่ดีอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ คือท่อใบนี้ดีมากนะครับ เพราะว่าเป็นท่อ2ระบบ ถ้าใครเคยดูคลิปเสียงของช่องของ Bike by K เนี่ยก็จะรู้ว่าท่อใบนี้มันเสียงประมาณไหนเนาะเพราะว่า มันมีทั้งเจ้าตัววาล์วเปิดแล้วก็วาล์วปิดนะครับเนี่ยเป็นตัวสวิตช์เนาะอันนี้ก็เป็นคออันนี้ก็เป็นตัวปลายนะครับอันนี้ก็เป็นน็อตที่ ส่งให้กับทางน้องที่เขารับต่อไปนะครับ ก็สาเหตุที่ถอดนะคือไม่รู้นะว่ามีคน ที่เล่นรถแล้วเป็นเหมือน Bike by K หรือเปล่านะคือตอนที่เรายังไม่ใส่อะเราก็อยากจะใส่เพื่อที่จะเฮ้ย ให้มันมีเสียงกระหึ่มกระหึ่มหน่อยในกรณีที่ขับรถมอไซค์ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์ไม่ว่าจะเป็น Forza หรือว่าไม่ว่าจะเป็นรถที่มันเป็นคลาสที่น้อยลงมาเนาะเล็กลงมา แต่ว่าพอใส่แล้วอะผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่ Bike by K รู้สึกว่าพอใส่แล้วอะครับ ถามว่ามันหล่อไหมมันก็หล่อแหละเนาะขับไปที่ไหนมันก็เสียงดังมันก็มีคนมองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอใช้งานไปสักพักแล้วครับ เรากลับรู้สึกว่าเฮ้ยมัน เฮ้ยอยากกลับไปเงียบๆเหมือนเดิมอะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันไหมนะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าการใช้งานของแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยนะอย่าง Bike by K อ่ะคือรถน่ะใช้ทุกวันนะครับระยะทางไปกลับเนี่ยประมาณตีกลมๆนะประมาณ60กิโลก็ขาละ30กิโลแล้วก็มาจอดไว้ที่ทำงานเนาะแล้วทีเนี้ยมันให้ความรู้สึกอารมณ์ประมาณว่าตอนที่เราขับช่วงจังหวะในการออกตัวช่วงว่า ถ้าระยะทางไม่เกิน10กิโลอ่ะรู้สึกว่าเอ้ยมันเท่มากนะการใส่ท่อดังๆนะแต่พอเราขับระยะทางไกลๆยกตัวอย่างเช่นขาละ30กิโลอย่างเงี้ย แล้วเราต้องทำงานแล้วเราต้องขับทุกวัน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 อย่างเงี้ยบางครั้งอ่ะมันให้ความรู้สึกแบบว่าเฮ้ย ท่อมันดังจากที่เราเคยทำจากที่เราทำงานแล้วมันรู้สึกว่ามันเหนื่อยๆอย่างเงี้ย เรามาฟังเสียงท่อที่มันดังมันกลับกลายเป็นว่าเอ้ยเรารู้สึกเหนื่อยขึ้นกว่าเดิมอันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันไหมนะแต่ว่า Bike by K รู้สึกว่าพอใส่ท่อ ใบนี้ไปแล้วอ่ะพอเราได้สัมผัสถึงเรื่องของเสียงที่มันดังขึ้นอ่ะพอเราได้ใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวันอ่ะเฮ้ยมัน มันกลับไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการจากมันจริงๆนะครับเนาะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะที่สาเหตุที่ถอดท่อชุดนี้ออกไปไม่ใช่ว่าท่อไม่ดีนะท่อดีนะครับท่อดีเลยแหละแต่ว่าเนี่ย ผมว่ามีหลายๆคนเหมือนกันนั่นแหละที่น่าจะเป็นอารมณ์เหมือนกันคือเฮ้ยเห็นเขาใส่เฮ้ยเราอยากหล่อบ้างเราอยากเท่บ้างใส่อย่างเงี้ยแต่พอใส่ไปปั๊บว่ะ ตัวตนของเรามันไม่ใช่แบบนี้เว้ยเราขับ แบบ เราขับเงียบๆแบบเดิมดีกว่าอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสาเหตุที่ BikeByK ถอดเนาะ โอเคนะครับก็ถ้าใครจะตัดสินใจใส่ท่อเนาะก็ตอนเนี้ยท่อที่มีอยู่ในท้องตลาดน่ะมันมีหลายอย่างนะมันมีทั้งท่อสูตรมันมีทั้งท่อเดิมเอาไปผ่านะครับก็เดี๋ยวถ้าไล่เรียงคร่าวๆนะมาชนิดของท่อเนี่ยมันก็จะมีเท่าที่เห็นเขาขายกันนะมันจะมีท่อเดิมผ่าเปิดแล้วก็ผ่าหมก แล้วก็เป็นท่อสูตรแบบนี้เลยซึ่งถ้าบอกว่าท่อไหนดังคือท่อสูตรแบบนี้แหละครับมันจะดังมากนะครับมันจะดังมากเพราะมันไม่มีกรองไม่มีอะไรเลยคือต่อตะแกรงออกมาตรงๆเลยนะครับมันดังแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะให้มันเบาลงก็จะเป็นพวกท่อผ่าหมก หรือว่ากึ่งหมกกึ่งเปิดซึ่งอยากจะบอกว่าใครที่กำลังเล่น Forza อยู่แล้วแบบ ต้องการที่จะเปลี่ยนท่ออ่ะลองศึกษาข้อมูลก่อนแนะนำอย่างนี้ว่าลองศึกษาข้อมูลก่อนว่าเฮ้ยบางครั้งเราเห็นเขาใส่แล้วเฮ้ยเสียงมันดังดีเฮ้ยเสียงมันเท่ดีอย่างเงี้ยเราเอามาใช้เองอ่ะอาจจะเจอปัญหาเหมือน BikeByK ก็ได้นะครับลองศึกษาข้อมูลดูนะครับว่า ท่อแบรนด์นี้ทำออกมาแล้ว สมรรถนะ performance ของรถเป็นอย่างไรบ้างต้นหายไปหดไหมอะไรก็ว่าไปลองศึกษาดูก่อนนะครับเนาะเพื่อที่จะเขาเรียกอะไรล่ะ ไม่เสียดีกว่าไม่เสียในการลงทุนเพราะว่าอย่างเนี้ยท่อใบเนี้ย BikeByK ก็เอาจริงๆนะ ใส่มาน่ะยังไม่ถึงเดือนนะประมาณเดือนกว่าๆนะครับ เลขไมล์วิ่งประมาณพันนิดๆนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเราก็ต้องปล่อยออกไปแล้วเพราะว่าพอลองใส่ดูแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับเนาะโอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการใส่ท่อของเจ้าตัว FORZA350 เนาะแล้วก็การเลือกท่อ ก็ถ้าใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยแล้วกันนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ